เออมาดูมันดิ
ไปไปตามป้าเข้าไปลูก
น้องหมา
เดินดีๆลูก
ไปไหนอ่ะ
ที่พักชื่ออยู่ดินกินดีนะคะทุกคน
กระเป๋า
นี่นะคะตอนเข้ามาแล้วเป็นแบบนี้มีเตียงชั้นสองนะคะทุกคนหรือเตียงสองชั้นนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปดู
นี่ อาวีจะนอนให้ดูนะคะ
ใครนอนตรงไหนคะ
นี่นะคะอาอาโบนาข้างบนค่ะ
อาวี อาวีนอนข้างล่างค่ะ นี่ค่ะทุกคน
ยายทำ
นี่ค่ะทุกคน หนูได้ยินระเบิดอยู่ข้างบนด้วย
มันจะเป็นบ้านดินนะคะทุกคน
นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นรูปเยอะแยะมากมาย ห้องน้ำนะคะ
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทัวร์ห้องน้ำกันนะคะเดี๋ยววีนัสจะพาไปทัวร์ห้องน้ำทั้งสองห้องนะคะ
นี่คือที่ตักน้ำ และนี่คือไม่มีมีฝักบัวด้วย แล้วก็มีมีไฟสวย แล้วก็จะเป็นคือกรอกน้ำนะคะ แล้วก็ที่ฉีดตดไม่ต้องหรอกค่ะ แล้วก็จะเป็นร่มสองอันนะคะเผื่อฝนตกแล้วเราอยากไปเล่นน้ำ
แป๊บนึงนะคะเราขอลงก่อนนะคะทุกคนลงไม่ได้
นี่นะคะก็จะเป็นกระจกส่วนตัวที่แม่ก็ต้องแต่งหน้านะคะ
มานะคะเดี๋ยวเราจะพาทัวร์ต่ออาน้องวีไปพักได้เลยนะคะทุกคนผมมีห้องน้ำสองห้องด้วยกันนะคะ
นี่ อันนี้มีรูปด้วยเท่ากันนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือสูงสูงมากนะคะทุกคน
นี่
ตรงนี้ก็จะเป็นราวตากผ้านะคะตรงนี้ก็จะเป็นแบบประตูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เปิดได้ไหมคะ
มันน่าจะเปิดได้แหละ
แต่มันล็อกข้างบนไง
ลองบิดไปสิคะ
ไม่มันอยู่ข้างบนไม่ก็ตรงนี้มันเปิดไม่ได้
โอเคปิดไว้
เอาว่ามันเปิดไม่ได้ก็แล้วกันนะคะตรงนี้ก็จะเป็นกระจกใหญ่กระจกเล็กตรงนี้นะคะให้มาแบบกระจกเล่นได้นะคะทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นเตียงของยายแล้วยายนอนคนเดียวอีกแล้วนะคะแล้วก็จะเป็นป๊อปปี้กับหมอมีนอนตรงเตียงนี้นะคะ บอกเลยว่ามีตู้เย็นนะคะครั้งที่แล้วไม่มีตู้เย็นแล้วก็ไม่มีทีวีให้ยายดูครั้งนี้สมใจยายแล้วค่ะทุกคน จะเป็นโซฟานะคะคืนนี้อาจจะให้ป๊อปปี้นอนโซฟาก็ได้นะคะทุกคน ตอนนี้จะเป็นเก้าอี้นะคะแล้วก็ทัวร์หมดแล้วนะคะเหลือห้องน้ำที่ ยายเข้าอยู่นะคะทุกคนก็รอยายออกมาเดี๋ยวเสร็จแล้วจะไปเล่นน้ำเปลี่ยนชุดเล่นน้ำนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปเล่นน้ำกันค่ะ เดี๋ยวมามีนะคะก็ต้องออกไปซื้อของกินให้เรานะคะมานั่งกินตรง
เอ้ยกบจิ๋ว
ตรงศาลาข้างหลังนะคะ
กบจิ๋ว
เราก็เลยต้องให้ยายมาดูก่อนนะคะ ตรงสระตรงนู้นเล็กๆนะคะทุกคน
โคตรสวยค่ะทุกคน
ฝั่งนี้ตรงนู้นนะคะ
อันไหนอ่ะ
อันไหนก็ได้
อันเล็ก
เลือกตัวเล็กเลยลูก ใช่ ได้
ได้บอล
เออ
ดูได้
น้องวีก็เล่นในอันนั้นนะแผ่นเอลซ่า
น้องวีลงไปขั้นที่สองค่ะ
เอออันนี้เอเลี้ยว
ค่ะอ่ะลอง
อ้าวเอเรียลเหรอไหน
เอเลี้ยว
อ๋อใช่
น้องวีลองลงไปขั้นที่สองค่ะ
เอ๊ มามีได้หนูจะดำน้ำแบบแบบ แบบแป๊บนึงขึ้นมาเลยอ่ะเอาแป๊บนึงจริงนะเชื่อหนูนะใช่ไหม
มามีเขาเปิดตรงนี้
เคยดำเหรอ
มามี มามีคะ
แค่นั้นน่ะ
มามีเดี๋ยวทุกคนคะเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นน้ำ
เย็น ยา
อยากได้ เราไม่ว่าหรอก คือเมื่อกี้ตอนที่หนูอ่ะเล่นน้ำอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงเล่นด้วยเพื่อนผู้ชายอีกคนนึงเล่นด้วย ก็คือตอนนั้นนะคะ เพื่อนเขากระโดดน้ำลงไปก่อนแล้วเหลือแค่หนูกับ Venus อะตอนนั้นหนูจับมือกระโดดใช่ไหมคะยายตอนที่หนูจะกระโดดยายบอกว่า หลบก่อนระวังช้างสองตัวทับ
ไปอาบน้ำค่ะ
หนาวหนาว ดูว่าจะมีเรื่องราวอะไร
เราก็ขึ้นมาจากน้ำแล้วเมื่อกี้เราไปเล่นน้ำมาหัวเปียกหมดเลยนะคะทุกคนขึ้นมาจากน้ำแล้วเพราะหิวมากนี่ น้องเวียไม่ขึ้นนะคะทุกคน น้องอยู่ในน้ำนะ ก็เรากำลังกินอาหารค่ะ อร่อยมาก แล้วจะกินต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ จะไปพวกหาแบบว่า พวกของที่ระลึกไปฝาก
มันลื่นระวังจะหล่น
ต่อไปนะคะ เอ่อทำอะไรอ่ะ หั่นนะคะหั่นหั่นหั่น ต่อไปเขาก็หั่นนะคะทุกคน หั่นไม่ออก แล้วก็หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาทั้งแผงเลยนะคะแล้วก็ อะไร อะไร แล้วก็กินอีกค่ะกินกินกินได้อีกเลยนะคะ แล้วเขาก็จะกินอีกนะคะพอกินแล้วนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเขาจะเอาเข้าปากนะคะแล้วก็ หยิบมาทั้งอันเลยค่ะโอเคนะคะหล่นด้วยนะคะก็กินเข้าปากเลยค่ะ อ้ำยำยำยำเกลี่ยเกลี่ยของน้ำนะคะทุกคน ครั้งนี้มันไม่ไหม้ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำมันจะไหม้นะคะทุกคน ก็นะคะนั้นก็ปาดเลยค่ะ เป็นได้แยมที่อร่อยสมบูรณ์แบบนะคะแล้วมันก็ อืม
อร่อย เดี๋ยวรอพี่โบเอามากินน้ำ
เอาอันนี้
พี่โบไปเอาน้ำมาให้ เอาน้ำหน่อย
นะคะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วไปซื้อของฝากนะคะ น้องวีใส่รองเท้ายังไม่ได้ ดูความไอ้นี่ของเขานะคะทุกคน
ไข่
ใส่ยากมาก โอเคใส่ได้แล้ว ได้ละมั้ง
รีบใส่เร็ว สับปะรด อยากกิน
ไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะ ไปขึ้นรถนะคะ
ไปที่เครื่องค่ะ
ระวังน้ำเลยนะ รู้แล้วเจ้ารู้แล้ว
หนูเดี๋ยวไปทางนู้นลูก ทางนู้นค่ะ
ทางนู้น
ตาบอก
เฮ้ยแป๊บนึง
เธอ เธอนี่เร็ว
คุณเจียว เราก็จะเดินตามกันแล้ว แล้วก็ยายจ๋า มันมีรองเท้าด้วยรองเท้าเด็ก เราจะเจอกับยายจ๋านะคะ มันมีหลายบ้านแต่เราได้บ้านหลังใหญ่มากเลยอะ อยู่ที่ม่อนแจ่มนะคะทุกคนแล้วก็มาซื้อของฝากนะคะทุกคนแล้วก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยว หิวมากเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบน
ไปเดินไปลูก
รอบ
ที่คาดผมก็น่ารักดีนะพี่ Bonus ดันก้นแม่มา
ตอนนี้นะคะทุกคนหมอกสวยพี่เขาบอกว่ามันไม่ใช่ฝนนะคะแต่ว่ามันเป็นหมอกทุกคน
ดอกทานตะวันนะลูก อืม
แม่อยากเก็บสตรอเบอรี่
ไปดูสิคะ อันนี้มันเป็นดอกไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ สีม่วงๆอ่ะ
ดอกอะไรนะคะ ดอก
อุ้ยดอกทานตะวัน
เดซี่เหรอ ทานตะวัน
ไปดูไปดูตรงนี้นี่นี่เข้าไปดู
ข้างมันเป็นไร่เป็นละแล้วก็ได้พบมาแล้วนะคะการถ่ายรูปนะคะในฟรี
ไปเข้าไปค่ะ
ไปกัน โอ้
อุ้ยมีชิงช้าตรงนั้นด้วยลูก
คุณแม่ภูเขา
ไปเดินเข้าไป
นี่สวยมากอ๋อมันเป็นบันไดนี่นะ สวยมากดูทุกคนดูหมอกดิ หมอกคือมันแบบอยู่ตรงเขาเลย
ไปเดินไปดูตรงนู้นค่ะ
ไปเดี๋ยวเราจะไปเอา สวยมากสวยมาก
พี่ Bonus เดินเข้าไปตรงดอกไม้สีม่วงๆค่ะ
ตรงนี้เหรอคะ
ทางซ้ายนี่ค่ะ
อุ้ยมีสตรอเบอรี่ด้วย
หนูอยากเก็บอ่ะ
เขาห้ามเก็บค่ะลูก ถ่ายรูปได้แต่ห้ามเก็บ ไปเข้าไปทางซ้าย
โอ้ยพึ่ง
นะคะทุ คนเดี๋ยวเรานะคะก็จะไปดูหมอกกัน
ไปทางตรงนั้นค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังจะเดินไปหาปะปีข้างบนนะคะเดี๋ยวเราจะออกแล้วแหละ ดูทรงแล้วเราไม่น่าจะได้เล่นชิงช้านะทุกคนเพราะว่าเขาเล่นยังไม่เลิกเลย
อ่ะน้องมีเดินไปแล้วลูก
เดี๋ยวเราเดินไป ไปกันค่ะ
ค่ะไปเดินไปเลยลูก
หาทางเข้าไป
<laughs>
ไปทานตะวันกันค่ะ ไปดูทานตะวันไม่ใช่ดูทานตะวันนี่ไง
หนูจะขึ้นไปข้างบนหรือเดินไปทางดอกไม้
ขึ้นไปข้างบนเลย
เอาขึ้นไปหาปะปี
กับข้าวหรือยังคะ ขึ้นบันไดบ่อย ขึ้นแล้วจะคานอยู่เนี่ย สวยมาก เนี่ยทุกคน ทานตะวัน มามีถ่ายรูปกันไหม มามีมาเร็ว
ค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาไม่ทักตรงนี้แป๊บนึง
เข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวตาม ไอ้นี่ทีหลัง
เรานะคะแบบว่าถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ แบบเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเติมพลังเดี๋ยวเราจะลงไปหาของกินกัน เราเล็งไว้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตรงนั้นนะคะคือเราหิวมาก ตอนแรกก็จะกินมาม่านะทุกคน แต่ว่าขี้เกียจเดินลงไปแล้วอ่ะเดินลงไปก็ได้นะคะ ไป ไปนี่ก็ได้ เราจะไป ซื้อของกินเราเหนื่อยแล้ว
เราจะไปซื้อของเล่น
หืม
ค่ะ ไปซื้อของเล่นยาจ่ายค่ะ
ขอไปซื้ออะไรทุกคน ไปซื้ออะไร
ซื้อของเล่นยาจู่จ่าย
ซื้ออะไรอ่ะ
เอา
สองไม้
สองไม้ค่ะ
มันห้าบาทอะ
อ๋อไม้ละห้าบาทได้สี่ไม้อะลูก
พี่โบเอาอะไรอ่ะ
เอาไปคนละสองแท่งเลยค่ะ
เออ
เอายี่สิบบาทนั่นแหละ
เอา เอาน้ำโค้กกับน้ำแดง
โอ๊ย
ตอนนี้นะคะทุกคนเรามาช่วย อย่าเลือกพวงกุญแจนะคะทุกคน
อันเท่าไหร่คะพวงกุญแจ สามห้าสามอันร้อยจ้ะ
นี่ค่ะ
สามอันหนึ่งร้อยเหรอ
อร่อยมากเลย ก็จะหายไป
ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน
แล้ววีอยู่นี่ค่ะ
ไม่มีคนเลย มีแต่คนหนึ่งก็คือยายจ๋านั่งอยู่ข้างหลังตรงไหน
นี่ค่ะ
ฉันนั่งอยู่ข้างหลังนะทุกคนเราไม่เห็น
ทุกคนเราก็จะมานั่งแบบ ตรงสูงๆดีนะที่เก้าอี้มันเตี้ยนะเพราะหนูอ่ะตอนเก้าอี้สูงๆแล้วมันนั่งแบบนี้ ขึ้นยาก
ได้อะไรมาคะเนี่ย
ได้เป็นที่คาดผมลายดอกไม้ ข้างในก็จะเป็นสีชมพูข้างนอกก็จะเป็นสีฟ้าค่ะ
อ่ะคาดให้ดูหน่อย
น่ารักมีกระดิ่งด้วยนะ
ก็คือว่ามันอร่อยมากทุกคน รอไม่นานนะแต่เราวิ่งเร่งเขาอะ คือดีนะเปลี่ยนใจมาร้านนี้เพราะร้านเนี้ยไม่ไม่ค่อยมีลูกค้าแล้วทำเสร็จเร็วมาก เดี๋ยวจะไปข้างล่างแล้วนะคะทุกคน โหชิ้นใหญ่มาก อืม ไปฮิววีค่ะ
นี่นะคะเราก็ได้กินแล้ว ก็อร่อยมาก
ตอนนี้นะคะ ทุกคนเรามาอยู่ที่สนามบินที่เชียงใหม่แล้วนะคะ แล้วเราตอนนี้นะคะเราก็จะรอนะคะรอเราขึ้นเครื่องนะคะ ขึ้นเครื่องเราตอนสามโมงนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาซื้อ Potato Corner นี่นะคะ ทุกคนเรามาซีด แล้วก็รอ Venus ก็รอ Venus ไม่คุยกับเพื่อนเหรอ
นี่ตอนนี้เราก็จะรอไป Potato Corner มีที่ขายสนามบินด้วย
แล้วสั่ง
แบบ หนูไม่เอาไก่ปั๊มหนูเอาเป็นแบบ
เรามันซีดก่อนนะคะ
เรามันซีดซีด
เรา
อืมอืมน้ำลายย้อย อุ้ยเขาเขย่าเชฟ ไม่สนใจ ต้องทำเร็วมากเลย
คืนพี่เข้าไปค่ะ
เออพี่เข้าไปค่ะ เออเออ ว้าว อยากกินแล้วอะ
อยากกินเลย
ขอชิมเลยนะ
แล้วนึงเอาออกมาก่อนนะ เอาน้องบีออกมาก่อน
เอากุ้ง เลย
ให้หนูเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินเดินถือไปก่อนไป
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินก่อนนะคะ
ก็นะคะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันที่กรุงเทพเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง
ขอ กดแชร์กด subscribe
Bonus and Venus ด้วยนะคะ
กดไอวีนั้นนะคะถ้าใคร ถ้าใครนะคะ ยังไม่ได้ดูช่องเก่าของเรา รีบกดไปดูและมาดูช่องเราต่อได้นะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย